สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะตอนนี้กำลังยกกระท่อมนะคะย้าย
สอง
จะได้ไหมยกได้ไหม เหนื่อยก็พักเด้อ
ไปพูด เดี๋ยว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 
สองสามโอเคเลยก่อน
เดี๋ยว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 
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทางหน้าทางหน้าไป
เจ้าบ่บิดบ่ ครับพี่
สองสาม
โยมมานำเดี่ยวเบิด ถ่ายลิงก็ลิงนะแม่ถ่ายโยม
ได้แล้วได้แล้ว
ห้องที่ชื่อบัตรนะ
เออลองเฉยๆแบบนี้นะเออนี่แหละได้เรียบร้อย
เลื่อนไปเลยนะวะ อยู่อีทบอกแล้วมันเลือนไง
ตาย
ตาเอ้ย
โอ้
มันจะแวะสู้
แล
อืมแบะสู้อีแข็งแรงแต่
้ ว เออคนมาได้แข็งแรงไหนมันอดทนสิบ่ได้แล้วแข็ง
นี่นะคะไปส่งนะคะพี่น้องกวนบุญนะ
ค่อยมาโอ้ย
โอ้ยทิมไว้ไม่ยามเมา
ลูกหลานนะคะมาช่วย นี่ชายคนโต
คือแม่ บอกคือพ่อคือแม่
คือชีวิต
ครั้งพ่นปุ๋ยก็มีนะคะนั่นโอ้ได้การเลย นี่นะคะก็ก็มีข่าวดีเนาะจาก เอฟ ซี ล็อกเจ็ดนะคะเพื่อนบอกว่าเห็นสามหนุ่มนะคะขยันก็เลยให้รางวัลค่าขนมนะเนี่ยคนละเท่าไหร่พ่อ
คนละหนึ่งพันเด้อ
โอ้โห
คนละหมื่นเลยวะ
เออที่ขยันช่วยพ่อช่วยแม่ทำงาน
อ่า
โอ้โห
สวย
นี่นะคะชายใหญ่ชายกลางว่าไง
ใจกลางเฝ้าบ้านไม่กล้าออกคลิปอ้าว
อืม ไม่กล้าออกคลิปโอ
อันนี้ฝากไปให้ใจกลาง
ให้หรือเปล่าเนี่ย
ให้เลย
รัก
โอ้โห
เสมอกันเออเอา
น้องอันก็รับเร็วเถอะได้นี่อ้าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อยลูกทั้งสอง
ครับครับ
นี่น้องอันอ่ะเป็นตัวแทนให้พี่หน่อย
อวยพรบ่
อืม
อวยพรให้
ให้พี่สาวเหรอ
พี่เรวดีหน่อย
ขอบคุณพี่เรวดีนะครับขอให้สุขภาพร่างกาย
นบดีๆเออ
แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยทำงานขอให้รุ่งขอให้รวงครับผมครับ
ขอให้ลุงขอให้รวยนะคะ
เออ
นี่แหละ
ข้าว ต่อไปก็ช่วยพ่อช่วยแม่อีกล่ะ
อืมอ่ะไปลูกไปกลับบ้านกันกินข้าวกันก่อนใช่ไหม
กินข้าวเลยบ่
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ
เออนั่นแหละนี่นะคะเราก็หามกระท่อมออกไปแล้วนะพ่อ
ได้กับข้าวกิน
เรียบร้อยนะคะไปรับพี่น้องกวนบุญมา นี่แหละนะคะตรงที่จะทำ คอกสามสาวนะคะ ตอนนี้เพิ่งกำลังหล่อเสาให้อยู่นะคะหกต้น อันนี้จะเป็นพื้นสูงนะคะ ต่อไปน้องก็จะไม่เปียกละ อันนี้เป็นไฟนะคะไล่ยุง แต่ไม่รู้ว่าไล่หรือเปล่านะคะโอ้ยกินมาแล้วก็ยังกินฟางอีกเนาะ จะกินไปถึงไหนเนี่ย นี่นะคะเราก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเอา
พอดีน้องควายก็อยู่เด่นนี่แบบนี้
ใช่เปลี่ยนกันเนาะ เดี๋ยวรอนู่นแหละค่ะตกหน้าแล้งก็ถ้าเราถมดินเราก็ขยับเลื่อนออกไปให้ชิดตรงนู้นนะพ่อ
เดี๋ยวค่อยยกออกมาพูด
ใช่เดี๋ยวค่อยตูดออกไปนะคะเอานี้ก็ยกอยู่นี่แหละนะคะ เมื่อเช้านะช่างก็มาเก็บบันไดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี ช่างก็ไม่มีงานทำใช่ไหมพ่อนิ่ม
อืม
ก็เลยบอกว่า <laughs> อิฐเหลืออยู่ตรงไหนนะคะขนมาให้ในบ้านเลยเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนบอกว่าขายหน่อไม้ได้แล้วคอยจ่ายใช่ไหม <laughs> หนูก็เลยถามไปบอกว่ามันใช้ปูนกี่กระสอบแกบอกว่ากี่กระสอบนะพ่อ
นี่นะประมาณสิบกว่า
สิบกว่ากระสอบนะคะก็เลยโอเคนะคะพอมีอยู่ค่าปูนนะคะแต่ว่าทรายน่ะมันเหลือนะคะ ทรายยังเหลือเยอะก็เลยเสียดายฝนตกแล้วมันก็ไหลทิ้งนะคะก็เลยเออ ก็เลยขนนะคะอิฐตรงนู้นนะคะไปให้เขาเข้าไปก่อห้องให้น้องอ่านด้านในนะคะหรือว่าเป็นห้องรับแขกให้ เอฟ ซี พักก็ได้ถ้าเวลาเพื่อนมานะพ่อ เป็นห้องเล็กๆกั้นเอาแค่ห้องนึงนะคะแล้วก็ทำฉากกั้นด้านหน้าอีกแผงหนึ่งนะคะประมาณนี้แหละ เมื่อเช้าพ่อนิ่มก็เลยเอารถนะคะ มาขนนะคะอิฐตรงที่เรา ตรงทำครัวนั่นแหละ นี่นะคะโอ้โหตอนกลางคืนก็สวยมากนะคะบ้านนอกดาวต้องขอบคุณนะคะพี่สาวผู้ใหญ่ใจดีที่ทำบันไดบ้านให้นะคะ นี่สวยมากใครมาก็ชมนะคะในคลิป ว่าสวยจริงๆคนมายกกระท่อมยังชมเลยค่ะวันนี้บอกว่าบ้านทำไมสวยจังเลยนะคะทำบันไดใส่แล้วโอ้โหดูดีมากค่ะนะคะ นี่อันนี้เป็นกระท่อมหลังที่ยกมาจากตรงนู้นนะคะตรงคอกสามสาวนู่น นี่นะคะแต่ก่อนจะอิฐจะกองตรงนี้ค่ะสี่ร้อยก้อนนะคะ ก็เลยให้พ่อนิ่มขนเข้าไปสองรถใช่ไหม
เดี๋ยว
ก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละเหลือกี่ก้อนพ่อ
หกห้าสี่สิบ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
เหลือหกสิบก้อน
ใช้เป็นประโยชน์มากเลยนะคะทุกคน
ซื้อไว้หลายปีละแข็งปุ๊กเลย
สามปีแล้วเนาะว่าจะทำห้องครัววันนั้นวันนี้ไม่ได้ทำก็เลยได้โอกาสพอดี นี่นะคะพ่อนิ่มก็เอาโซลาร์เซลล์นะคะมาวางไว้ตรงนี้แหละพ่อนี่ ให้หมุนหมุนเข้าไปหาในตัวบ้านน่ะ เออนั่นแหละโอ้ อันนี้ก็จะชาร์จกับตัวนะคะโซลาร์เซลล์ที่มัน แผงนะคะก็จะชาร์จไว้กลางวันเดี๋ยวเราก็ค่อยย้ายมาไว้ตรงหลังคาตรงนี้นะคะ นี่
สว่างแล้วบ่
สว่างแล้วค่ะ เลื่อนหน่อยนะพ่อประตูนะเลื่อนปิดไว้ก่อน
เอาผัดสองพวกนี้
โอ้ถ้าส่องดูดูบ้านใช่ไหม มันก็จะมีประตูเลื่อนนะคะ ยังสวยงามอยู่เลยนะนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ทำความสะอาดนะคะเดี๋ยวดูด้านในกันนี่นะคะโอ้ นอนได้สบายเลย ประตูอะไรญี่ปุ่น <laughs>
มีตัวล็อกเลยนะ
มีตัวล็อกด้วยนะคะ น้องอันมีอะไรลูก
อืมเงินสามพันเนี่ยไม่ได้ใช้แล้ว บัดได้ใช้จะมาเบิกใหม่เนี่ยฝากไว้กับอีพอก่อน
เออ
ฝากไว้อีกข้อ
ฝากไว้ทุกคนบ่
เออ
โอ้ถ้าอยากกินขนมแล้วค่อยมาเบิก
แงน
แล้วมีดอกเบี้ยไหมล่ะเนี่ยฝา
อ๋อ
ไม่มี
กว่าไม่มี
ฝากฟรี
อืม
นึกว่าฝากแล้วมีดอกเบี้ย
โอ้ยพ่อนิ่มก็เอาละเนาะคราวนี้
เดี๋ยววันไหนจะกินอะไรก็บอก
เออก็จะมาขอเอาไม่เฮ้ยพรใส่ก่อน
อืมใช้ก่อนอีกเอ้ย
ดาวจำเป็นเลยพวกนี้
โอ้
เป็นเด็กดีแบบนี้ให้ตลอดไปเด้อ
เออ ดีแล้วแหละ
บอกว่าพ่อจำเป็นอะไรน้องอันได้ยินน้องอ่านบอกว่าหกสิบพอไหมค่ากับข้าวอ่ะ
พ่อ
นี่ก็บอกว่าไม่ได้กินข้าวต่อไปเดี๋ยวแม่ห่อข้าวให้ทุกวันเด้
พอเนาะ
เออห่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 อไปให้มันเห็นเลย
อ แล้วไปซื้ออยู่บ่ไอ้ปิ้งน่ะ
เห็น เห็นไหม
ซื้อซื้อซื้อ
เออ
เขาเขาย่างไก่ขายอยู่
เห็นเห็น
ข้างเซเว่นนะมาได้สิบมาได้สิบห้านะ
เออ เห็นเห็นเห็น
หมูปิ้งอะไรก็มีอยู่ฮะ
อืม ลูกชายก็เอามาฝากไว้เหมือนเดิมนะคะเนี่ย สามพันนะพ่อครบไหมใช่
ครบยังไม่ติดเล็บหรอก
เออชายเล็กชายเล็กชายใหญ่ชายกลาง
เล็บยังสั้นอยู่
นี่ เดี๋ยวเขาอยากกินขนมเขาก็จะมาเบิกนะคะ
หยุดมันเกิดอีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เบิกก่อนแล้วนี่ใช่ไหมนี่หกสิบ
ชุดนักเรียนก็ไม่
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนโอ้ย
เปลี่ยนเนาะ
ยังไม่เปลี่ยน
มีกี่ชุด
เด็กหนึ่งมาคนตีนนี่แหละ
ก็ให้ตั้งใจเรียน
เรียนจบแล้วก็หางานทำ
แน่นอนว่าความตั้งใจคนละร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่
เออเดี๋ยวจะดูนะเกรดปีนี้น่ะ
เออ
ไหนได้มีเกรดอะไรบ้าง
สามจุดห้าขึ้นนะมีรางวัล
ใช่ใช่มี
มันยัง
เอฟซีเพื่อนว่าอยู่
ยังไม่ทันได้เกตไม่ทันได้เกณฑ์คนออก
ถ้าได้ถ้าได้สามจุดห้ามีรางวัลนะมีผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนว่าจะให้รางวัลน้องอั๋นอยู่ตั้งใจเรียนนะ ก็คงนี่แหละ
เรียนสายอะไรเนี่ยสายอย่าง
วิทย์คณิต
สายวิทย์คณิตโอ้สายนี่แหละเขาอยากเรียนกันน่ะถ้าเก่งนะแต่ให้ตั้งใจเรียนเป็นหมอก็ได้เป็นครูก็ได้
วิทย์คณิต จบมาแล้วเป็นอย่าง เป็นหมด บ่
อืม
เป็นนักกีฬาก็ได้
ยังจะเป็นคู่คณะน่ะนะ
ส่วนมากจะเป็นนักกีฬานั่นแหละ ค่ะน้องอันก็ อัน อันนี้ พรุ่งนี้น้องอันก็มานอนที่นี่นะลูกนะ
เออ
นี่ มีบันไดขึ้นแบบสะดวกสบายแล้วนะคะ เอฟ ซี บอกน้องอันบอกพรุ่งนี้ให้มานอนที่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่
บ้าน นกดาวนะคะ
อะไรวะเอ็ดได
ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ